สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK Auto Review ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวจัดเต็มทุกฟังก์ชัน และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล่าสุด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ Toyota Yaris 2025 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาให้ขับขี่สนุกยิ่งขึ้น มาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และเหมาะกับใครบ้าง เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris 2025 มาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้น เส้นสายของตัวถังดูปราดเปรียวมากกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์คมเข้มมาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ DRL ที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ที่ออกแบบให้มีลวดลายใหม่ดูล้ำสมัยและเป็นเอกลักษณ์ สำหรับล้อแม็กในรุ่นนี้จะมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 15 นิ้วไปจนถึง 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และยังมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อเอาใจสายแฟชั่นและคนที่ต้องการความแตกต่าง เปิดประตูเข้ามาดูภายในกันบ้าง Toyota Yaris 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความกว้างขวางและความสะดวกสบาย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น มีทั้งแบบผ้าและหนังสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกส่วนพื้นที่ด้านหลังยังคงกว้างขวาง นั่งสบายไม่อึดอัดเหมาะสำหรับการเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB และที่วางแก้วน้ำเพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ทางด้านขุมพลัง Toyota Yaris 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Dynamic Force ที่ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ให้กำลังสูงสุดประมาณ 120 แรงม้าแรงบิดดีขึ้นช่วยให้การขับขี่ตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบส่งกำลังเป็นแบบ CVT ใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลและช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 116 แรงม้าจุดเด่นของรุ่นไฮบริดคืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Yaris 2025 มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่เพิ่มฟีเจอร์ความปลอดภัยเช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนมุมอับสายตาทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม ระบบช่วงล่างของ Yaris ใหม่ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น การเข้าโค้งทำได้ดีขึ้นลดการโคลงของตัวรถช่วยให้การขับขี่สนุกและมั่นใจยิ่งขึ้น โตโยต้า ยาริส 2025 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนเมืองและผู้ที่ต้องการรถขนาดเล็กที่มีความประหยัด ขับง่ายและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีรุ่นนี้เหมาะกับทั้งวัยรุ่นคนทำงาน หรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถที่คุ้มค่า สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Yaris 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 6.5 แสนบาทไปจนถึง 8 แสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สรุปแล้ว Toyota Yaris 2025 เป็นรถที่มีการพัฒนาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยเหมาะกับคนที่กำลังมองหารถขนาดเล็กที่มีความคุ้มค่าและทันสมัย แล้วคุณล่ะคิดว่า Yaris 2025 ตอบโจทย์หรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DK Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ